สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ 555 อุ๊บรีวิวนะครับผม วันนี้จะมา พบกับอูคูเลเล่ยี่ห้อ ที่หลายๆคนเริ่มคุ้นเคยกันนะครับ ฮานาเล่ มาในหัว headstock แบบคล้ายๆโอฮาน่าหรือ Mainland นะครับผม ก็วันนี้จะมาในรุ่น HUK 150 นะครับผม แต่ว่า ความต่างของ HUK 100 กับ 150 ต่างกันยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วรีวิวไปจะเป็น HUK 100 นะฮะ ก็คือ binding ครับ binding ยังคงเป็น binding คงเป็นพลาสติกสีงาช้างนะครับ แต่ว่าขอบด้านหน้า จะมี ตะเข็บสีดำตีคู่มาด้วยนะฮะตรงไม้หน้า แล้วก็ตรง sound hole ครับ ไม่ใช่พลาสติกแล้วจะเป็นมุก เป็น Mother of Pearl นะครับ มุกเลย เก็บด้าน รอบๆ sound hole นะครับ ดูจากหัวกันมาก่อนแล้วกันดูตะกี้สังเกตความต่างนะครับ หัวฮานาเล่นะครับ ชัดเจน shape อย่างนี้นะฮะโอฮาน่าหรือว่า Mainland หรือว่า มาไก โอ้หลายยี่ห้อครับ ด้านหลังก็จะเป็นลูกบิด friction นะครับ สีพลาสติกสีงาช้างนะครับผม เป็น vintage friction นะฮะ แล้วก็ nut เป็นกระดูกนะครับ แน่นอนว่านั้นเป็นกระดูกแล้ว saddle ก็ต้องเป็นกระดูกด้วยนะครับ ตัว fingerboard rosewood ลายสวยงามนะครับ แล้วก็ fret จะมีทั้งหมด 15 fret นะครับ ถึงข้างในนะครับ แต่ว่า 12 fret ถึง body นะครับ bridge ที่ได้ก็จะเป็น rosewood นะครับผม ตัว HUK 150 ตัวนี้จะเป็น all solid mahogany นะฮะ all solid ก็ เสียงที่ได้จะต่างกับ HUK 100 พอสมควร HUK 100 โทนจะออกแบบทุ้มๆ ที่ผมว่านะฮะ ในความเห็นส่วนตัว ตัวนี้ออกพุ่งๆ แต่ว่ามันก็คือมะฮอกกานีอยู่นะครับ แต่ว่าสีโทนที่ได้ก็คือสีจะออก สว่างกว่าตัว HUK 100 ลองมาฟังเสียงสายเปล่านะครับ ค่อนข้างพุ่งนะฮะ อันนี้ แล้วก็ action ที่ได้มาจากโรงงานนะครับผมค่อนข้างดี ต่ำเล่นง่ายแล้วก็ ไม่มี buzz นะครับผม ลองดู strumming ง่ายๆดูแล้วกันฮะ หรือจะเป็น picking อันนี้ตะกี้ strumming ไปเสียงค่อนข้างออกมา แผดๆพุ่งๆเลยฮะโทนออกแหลมๆปล้องๆนิดนึง ด้วยความเป็น all solid นะครับผมว่ายิ่งเล่นยิ่งดีด้วยแล้วก็ถ้าเป็น finger style เสียงออกมาได้ค่อนข้างคมชัดนะครับแต่ว่า โน้ตออกแหลมๆมากคมมาก นี่ใช้สาย Aquila ในการนะครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำคืออยากให้คมกว่านี้แบบสะใจ คอเสียงแหลมกันไปเลยก็จะเป็นสาย Fremont หรือสาย Word ก็ได้นะฮะ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น จริงๆถ้าเป็นในกัสเนี่ย Aquila ก็จะเหมาะสำหรับ strum ร้องเพลงนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันสำหรับ Hanalei HUK 150 นะครับผม สำหรับ ยี่ห้อนี้ก็จะวางจำหน่ายแต่ร้าน Honolulu Ukulele Shop แล้วก็ตัวแทนใกล้บ้านท่านบางร้านนะครับผม ยังไงติดตามได้ที่ 555 อุกหรือว่า Facebook ของร้านนะครับ Honolulu วันนี้ขอบคุณ 555 อุกสำหรับการรีวิวเฉพาะกิจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ